สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆมีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโวนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะที่จะพาทุกคนไปดูมุมที่สำคัญของบ้านอีกมุมหนึ่งนั่นเองนะคะที่โอดายากะนะคะเราจะเน้นบรรยากาศของความผ่อนคลายเบาสบายของความชิลใช่ไหมคะซึ่งรอบๆบ้านเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้นะที่เราวางต้นไม้เอาไว้และก็มีความสำคัญมากๆนะคะเรายืนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมมองเข้ามาก็จะเห็นว่าซ้ายมือเนี่ยเป็นต้นล่ำซำนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะล่ำซำเท่ากับล่ำซำนะคะโอเคไหมแต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะก็คือเป็นมุมสวนหย่อมที่เป็นสวนญี่ปุ่นอยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะซึ่งในมุมด้านหลังนะคะของสวนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นมุมที่เรานั่งผ่อนคลายแล้วก็เป็นจุดรับลมนะที่ลมโกรกลมดีมากๆชิลเบาสบายมากๆเลยนะคะแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเงียบด้วยนะคะและหากว่าเรานั่งอยู่ตรงจุดนั้นและมองออกไปตรงๆข้างหน้านะคะสิ่งที่เราเห็นกระแทกตาเราเลยข้างหน้าก็คือต้นโอลิฟนะคะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าต้นมะกอกใช่ไหมคะต้นมะกอกหรือว่าต้นโอลิฟเนี่ยมีความสำคัญยังไงทำไมถึงใช้ต้นนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะเป็นเป้าหมายว่าเฮ้ยที่บ้านเนี่ยก็อยากมีเหมือนกันชอบต้นโอลิฟมากเลยแล้วก็อยากจะปลูกต้นโอลิฟเหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะก็อาจจะวางเป็นเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งฉันจะมีต้นโอลิฟปลูกที่บ้านใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้นะคะที่เราปลูกไว้เนี่ยต้นโอลิฟนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเป็นโอลิฟหนึ่งนะต้องบอกก่อนว่าต้นโอลิฟเนี่ยอายุของเขานะที่เราเห็นตรงนี้ก็คืออายุอยู่ที่ประมาณ 350 ถึง 400 ปีนะคะซึ่งเขาวัดจากอะไรวัดจากตัวแกนนะตัวแกนของต้นนั่นแหละนะคะซึ่งเขามีการวัดมาแล้วแล้วก็อายุยืนนะอายุยืนแล้วก็ต้นแข็งแรงนะคะแล้วก็ทนฟ้าทนฝนทนแดดนะคะแล้วที่สำคัญก็คือมีความสวยงามด้วยนะคะใบของเขาเนี่ยเวลาที่กระทบแดดทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะมีแบบความวิ่งวิ่งเงินเงินออกมาสะท้อนแดดนะแบบสวยงามเลยนะคะนั่นแหละค่ะตรงจุดนี้นะคะสิ่งที่เต้ยทำเอาไว้เนี่ยที่มุมของต้นโอลิฟทุกคนเห็นไหมคะว่าจะเป็นเนินนะเห็นไหมคะเป็นเนินขึ้นไปนะคะเป็นเนินที่แบบส่งต้นโอลิฟเนี่ยขึ้นไปให้ดูสูงสง่าและก็สวยงามใช่ไหมคะตรงจุดนี้ความหมายของต้นนี้ที่วางเอาไว้ก็คือให้เนินดินนี้นะเปรียบเสมือนกับการ support นะให้ต้นนี้นะคะสูงสง่าขึ้นไปแล้วก็ลักษณะของต้นอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามีความสวยงามอยู่แล้วใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่ได้เพิ่งพูดถึงไปก็คืออายุยืนมั่นคงสำคัญที่สุดคือความมั่นคงของต้นนี้อายุยืนนะคะอายุยืนยาวแข็งแรงมั่นคงค่ะดังนั้นนะคะตรงจุดนี้ที่เราวางไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยก็มีความหมายที่ทุกคนได้ฟังไปนั่นแหละแล้วก็ความสวยงามที่ทุกคนเห็นเห็นไหมคะเรามี หินนะสีขาวนะคะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็มีหินภูเขาไฟที่วางเอาไว้ด้วยนะคะก็เป็นมวลรวมนะของธรรมชาตินะคะเป็นมวลรวมของสิ่งที่ครบเลยครบองค์ประกอบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดินเป็นหญ้าเป็นหินนะคะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ดูแข็งแรงมั่นคงอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะซึ่งเป็นความอุดมสมบูรณ์นั่นเองที่เราวางตรงจุดนี้นะคะดังนั้นโอไดยากะนะคะที่หน้าบ้านนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ที่เราเนี่ยปักเอาไว้แล้วว่าบ้านหลังนี้คือบ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะไม่เพียงแค่ชิลเบาสบายผ่อนคลายอย่างเดียวนะคะแต่เป็นมุมที่เราเห็นเลยว่าเฮ้ยตรงจุดเนี้ยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และเนินดินนี้นะคะหมายความถึงการที่แบบคล้ายๆอารมณ์ว่าธรรมชาติหรือความสมบูรณ์แบบของโลกใบนี้นะคะโอบกอดเราให้สูงสง่าสวยงามแล้วก็มั่นคงอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะและหญ้าของเราที่เราปลูกใช่ไหมคะก็จะเป็นหญ้าญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะที่เวลาเราเดินนะเราจะรู้สึกเบาเท้าสบายเท้ามากและเราจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเดินไปแล้วเนี่ยต้นหญ้ามันแทงมันทิ่มเท้าแล้วก็รู้สึกเจ็บเท้าไม่เลยค่ะทุกคนเคยเดินไหมคะหญ้าญี่ปุ่นที่เดินแล้วรู้สึกเบาสบายเท้านะคะนี่แหละค่ะคือที่นี่เราปลูกหญ้าแบบนั้นนะคะแล้วเราก็เลี้ยงนะเลี้ยงดูหญ้าอย่างดีเลยคือเวลาที่อาจจะมีหญ้าที่ไม่ใช่หญ้าที่เราปลูกเช่นเป็นหญ้าลักษณะของหญ้าวัชพืชทุกคนนึกออกใช่ไหมดังนั้นเมื่อเราเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นหญ้าแปลกปลอมนะคะสิ่งที่เราทำคือถอนค่ะและทุกคนรู้ไหมว่าเต้ยเดินทุกเช้าเต้ยก็จะถอนหญ้าพวกเนี้ยทุกเช้าถอนจนมันไม่มีให้ขึ้นนะคะบางทีก็ปล่อยสัก 2-3 วันค่อยมาดูว่ามีไหมถ้ามีก็ถอนนะคะ ถอนออกทุกเช้าเดินเท้าเปล่าค่ะเป็นจุดที่เราใช้ grounding meditation นะคะและตอนเย็นบางวันเรามีเวลานะคะอากาศดีๆลมดีๆเราก็มายืน grounding เหมือนกันการ grounding meditation ตรงจุดนี้นะคะนอกจากที่เราแบบจะยืนแบบหลับตา connect กับธรรมชาติ connect กับพื้นโลกแล้วก็ยังมีนี่แหละค่ะการถอนสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราปลูกค่ะเหมือนกันค่ะทุกคนอารมณ์ความรู้สึกความคิดนะเราต้องการจะปลูกอะไรค่ะทุกคนถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องถอนออกไปถอนหญ้าที่ไม่ใช่ทั้งๆที่เราดูเหมือนจะใช่หญ้ามันเหมือนกับเป้าหมายความสำเร็จหรือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตบางทีเรารู้สึกดีแต่จริงๆแล้วไอ้ที่เรารู้สึกดีในบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในชีวิตค่ะมันเหมือนกับหญ้านี่แหละที่มันก็คือหญ้าเหมือนกันแต่ไม่ใช่หญ้าที่เราปลูกค่ะทุกคนดังนั้นถ้าเรามีสติเราจะรู้ว่าอะไรที่ใช่หรือไม่ใช่ค่ะของเต้ก็คือถอนออกถ้าเราไม่ถอนใช่ไหมคะแล้วเราปล่อยให้มันโตแล้วคนตัดหญ้าก็ตัดตัดตัดไปจนเราไม่รู้ว่ามันใช่หญ้าที่เราปลูกหรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือไงรู้ไหมคะพอไอ้ต้นหญ้าเนี่ยมันแก่ตัวแล้วมันถูกตัดไปเรื่อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราถอดเท้าเปล่าเดินก้านของต้นหญ้านี่แหละทิ่มเท้าเราแล้วเราก็จะเดินแล้วรู้สึกไม่สบายเท้า และก็จะเจ็บเท้าด้วยมันก็เลยจะเป็นฟีลที่แบบเฮ้ยทำไมฉันไม่รู้สึกเบาสบายเวลาที่ฉันถอดรองเท้าเดินแต่หญ้าที่นี่คุณถอดรองเท้าเดินคุณจะรู้สึกชิลเบาสบายมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นมุมที่อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะแล้วก็วางทุกอย่างเอาไว้นะคะอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังเลยค่ะดังนั้นความรู้สึกของเราสำคัญมากๆต่อให้เต้ยเล่าให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยมันคือแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้าเต้ยไม่ได้ใส่ความรู้สึกเข้าไปและเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะสุดท้ายเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ค่ะ สำคัญที่สุดนะคะเราวางไว้เราเขียนไว้เราบอกว่ามันเป็นแบบนี้ เราต้องดูว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงไหมถ้ารู้สึกแบบนั้นจริงอย่างที่เต้ยบอกเราจะทำทุกอย่างให้ทุกอย่างเป็นแบบนั้นเหมือนกันเราจะคอยดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินถอนวัชพืชเหมือนกันเลยค่ะมันจะเป็นโดยอัตโนมัติถ้าหากว่าเราตั้งชื่อบ้านตั้งแต่ที่เต้ยคุยกับทุกคนใน EP 1บ้านของเรารู้สึกแบบไหนเป็นบ้านยังไงเราก็จะดูแลจัดสรรบ้านของเราให้เป็นแบบนั้นค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้นะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ความรู้แล้วก็รู้ว่าอะไรที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรที่เราจะสามารถทำให้เกิดขึ้นในบ้านของทุกคนได้บ้างนะคะขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนสำหรับที่ทุกคนนะได้รับชมนะ4 EP ติดสำหรับการพาดูมุมของบ้านนะที่สำคัญนะคะและเดี๋ยวเรามีโอกาสได้จะพาทุกคนมาทัวร์ดูบ้านของเต้ยกันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ